สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ทวีสินนิยมพนาพานิชนะครับ อยู่กลุ่มงานเวชกรรมสังคมโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วันนี้ได้รับมอบหมายจากท่านนายแพทย์บรรเจิดนนทสุนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ชนิดออกฤทธิ์สำเร็จรูปนะครับ โดยออกฤทธิ์ระยะยาวสำหรับผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังที่เป็นการฟอกไตทางหน้าท้องหรือทางเส้นเลือดนะครับ หรือกลุ่มผู้ป่วยที่ได้รับการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะนะครับ ก็วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ฉีดทั้งหมด ยี่สิบ ราย โดยฉีดไปครบหมดแล้ว โดยไม่มีผลข้างเคียงอันตรายรุนแรงนะครับ
สำหรับผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย และผู้ป่วยปลูกถ่ายอวัยวะ ที่ต้องการรับวัคซีนสามารถยื่นความจำนงได้ที่หน่วยไตเทียมโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจังหวัดตาก ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้นะคะ